สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ Allmagicaloflove นะคะ กับวันนี้เราจะมาในหัวข้อ คุณกับเขาจะมีอนาคตร่วมกันแค่ไหนนะคะ มี3กองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็นึกถึงคนที่คุณอยากรู้อยากถามไพ่แล้วก็เลือกมา1กองไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมรับไปแต่สิ่งดีๆมันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวบางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลยลัคนาราศีไม่ตรงแต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะกองที่1นะคะกับหัวข้อคุณกับเขาจะมีอนาคตร่วมกันแค่ไหนมาดูไป guideline นะคะถ้าดีก็รับไว้เนาะถ้าไม่ดีเราก็จะได้ดูเขานานๆแล้วก็เปิดโอกาสให้คนอื่นด้วยประมาณนั้นแหละนะคะ <laughs> มาดูพลังงานของคุณก่อนวันนี้3ใบนะคะ6ดาบ9ไม้ แล้วก็8ดาบโอ้อึดอัดกองเนี้ยนะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มีธาตุลมเป็นถูตุกุมแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนเกิดวันที่6วันที่8วันที่9ได้นะคะพลังงานของคุณเครียดมากๆเลยช่วงนี้นะคะระวังจะมีคนเอาปัญหามาให้คุณนะคะปัญหาคือจากคนอื่นนั่นแหละปัญหาของคนอื่นแต่คุณจะต้องมานั่งแก้นะคะเครียดไปหมดเลยเหมือนโดนมัดมือชกเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้ระวังไปมีปัญหากับผู้ใหญ่ด้วยนะคะคนที่อายุมากกว่าทั้งหมดเลยเนาะ อยากจะไปไหนสักที่หนึ่งหรือเปล่ากองนี้มันเบื่อเซ็งๆอ่ะอยากโยกย้ายอยากเปลี่ยนแปลงบางคนก็อยากจะเปลี่ยนงานนะอยากเปลี่ยนที่อยู่อาศัยอยากเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ตอนนี้ให้มันดีขึ้นนะคะไพ่บอกนะว่าปัญหาที่คุณเจอณตอนนี้นะคะคุณไปแก้ไขอะไรไม่ได้เวลาเท่านั้นที่จะคลี่คลายสถานการณ์ทุกอย่างให้มันดีขึ้น 4-6 เดือนเดี๋ยวสิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นนะคะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้นะคะมีเคราะห์ด้วยอ่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายด้วยทำบุญเยอะๆนะทำบุญทำทานเยอะๆเนาะ นิดๆหน่อยๆ5 บาท10 บาทก็ยังดีนะคะ กองนี้นะไพ่ดาบมา2ใบแล้วไพ่ไม่ค่อยดีด้วยมากับไพ่8ดาบนะคะ บริจาคเลือดได้จะดีมากเลยเนาะ มันจะช่วยเสริมดวงคุณนะคะจากร้ายมันจะกลายเป็นดีจากเรื่องใหญ่มันจะกลายเป็นเรื่องเล็กนะคะจากหนักมันก็จะกลายเป็นเบาอะไรประมาณนั้นเบื่อเซ็งๆนะคะเพราะว่ามองไปทางไหนก็มีแต่ปัญหาช่วงนี้กองนี้จะเหนื่อยมากเลยนะคะ ปัญหาอะไรก็ไม่รู้เยอะๆไปหมดนะคะมีแต่คนแบบทำให้ชีวิตแบบไม่ราบรื่นนะคะขัดแข้งขัดขาอะไรอย่างเงี้ยโดนขัดแข้งขัดขามั่งอะไรมั่งนะคะช่วงนี้ก็เลยอยากอยู่เงียบๆคนเดียวเนาะไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใครแล้วก็ไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับตัวเองนะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวเบื่อๆเซ็งๆเครียดนะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะอารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะอารมณ์ขึ้นลงๆอารมณ์ก็จะแปรปรวนง่ายเพราะว่าช่วงนี้ ปัญหาชีวิตของคุณมันเจอแต่อุปสรรคเจอแต่ปัญหามันเหนื่อยนะคะ แต่ว่าโชคดีที่คุณเป็นคนฉลาดนะเป็นคนที่หาลู่ทางหาช่องทางเก่ง เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้นะคะ อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะกองนี้นะคะ พึ่งใครไม่ได้เลย เป็นกำลังใจให้กองนี้ โอ้ทำไมมันเหนื่อยแท้ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าคุณมีปัญหานะ เหมือนคนอื่นเอาปัญหามาให้ หรืออยู่ท่ามกลางปัญหาอะไรสักอย่าง ก็คือคุณจะเจ็บป่วยไม่สบายนั่นแหละ คุณจะไม่สบายเนาะ มาดูกันนะคะ คุณกับเขาจะมีอนาคตร่วมกันแค่ไหน มาดูเขาก่อนวันนี้5ใบนะ10ถ้วย 7เหรียญ 5ไม้ The Sun 1ถ้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนรักครอบครัวมากๆเลย ครอบครัวมาเป็นที่หนึ่ง แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักนะ เหนื่อย งานเขาเยอะนะคะ งานเยอะ งานยุ่งนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะดีขึ้นแล้วแหละนะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้น เขาจะประสบความสำเร็จ เขามีเป้าหมายให้พุ่งชนคนเนี้ย สักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ เดี๋ยวก็จะประสบความสำเร็จแล้ว ทีนี้ก็จะเริ่มว่างละ <laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่ว่างนะคะ เหนื่อยเนาะ แต่ว่างานเท่ากับเงิน คนคนนี้ช่วงนี้ทำงานนะคะ เงินก็จะมีเก็บมีกินมีใช้นะ แต่การกินอยู่ของเขานะคะ กินดีอยู่ดีเนาะ ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ รักครอบครัวมากๆเลย และเป็นคนค่อนข้างระเบียบจัด มีระเบียบมีวินัย จู้จี้จุกจิกขี้บ่นเรื่องมากไปสักหน่อยนึงนะ เป็นคนอารมณ์แบบแปรปรวนง่าย นิสัยเหมือนเด็ก หรืออาจจะ เป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็ก หรืออาจจะอายุน้อยกว่าคุณไปเลยทีเดียวนะ แต่คนคนนี้เป็นคนโดดเด่นนะคะ ใครๆก็รู้จักเขา เขารู้จักคนเยอะนะคะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จัก มีแต่คนชื่นชอบชื่นชมเขา เพราะอะไร เพราะเขาเป็นคนมีพลังงานบวกมากเลยทีเดียว เป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆเลย เป็นคนชอบช่วยเหลือ เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่คบได้นะคะ เป็นคนที่คุณสามารถคบได้ ไม่ว่าจะในความสัมพันธ์ไหนก็แล้วแต่เนาะ เพราะเราดูพลังงานของเขา5ใบไม่มีเสียสักใบ มีอยู่อย่างเดียวช่วงนี้งานเยอะงานยุ่งนะ ปัญหาเยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เหมือนคุณนะ ก็มีบ้างทัศนคติไม่ตรงกับใครบางคนนั่นแหละของเขาอะนิดๆหน่อยๆเองเดี๋ยวก็ปรับได้นะคะ เขาจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตด้วยนะ ครอบครัวนะอุดมสมบูรณ์ กินดีอยู่ดีนะคะ มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขาจะเจออะไรที่ถูกใจ เป็นสิ่งที่ดีด้วยชีวิตจะได้เริ่มต้นใหม่นะ เหมือน พระอาทิตย์ยามรุ่งอรุณนะ ประมาณนั้นเลยสดใสเจิดจ้านะ เจิดจรัสซะจริงๆเลยนะ ชีวิตเขาดีมากเลยอะคนเนี้ย ไม่รู้จะพูดว่าดียังไงนะคะ ตรงข้ามกับคุณทุกอย่างเลยตอนเนี้ย ขอโทษจริงๆ เขาแบบเขาไม่ขาดอะไรอะคนเนี้ย เขาเป็นคนที่ไม่ขาดอะไร ดูดีๆนะเขามีครอบครัวหรือยัง หรืออาจจะมีตัวหลักแล้วก็ได้ ประมาณนั้นแหละ ก็ชีวิตเขามันดูไม่ขาดอะไรอะไพ่มันออกมาแบบนั้นอะครอบครัวก็อบอุ่น หยิบยื่นช่วยเหลือดูแลกันดีมากเลย มาดูกันนะคะคุณกับเขาจะมีอนาคตร่วมกันแค่ไหนนะกองนี้นะคะ10เหรียญ อัศวินถือดาบ The Lover 5เหรียญ9ดาบ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณคุณออกไปได้เลยนะ ถ้าคุณมาถามหาคู่ของคุณที่คบกันจริงจังไปแล้วนะคะคุณออกไปได้เลย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเพิ่งรู้จักกันแล้วคุณรู้สึกแปลกๆนะรู้สึกแบบมันผิดปกตินะคะ มาฟังนะมาดูได้นะคะกองนี้มีอนาคตร่วมกันแค่ไหนเป็นได้แค่คนในความลับ เป็นที่สองของเขา นะคะเป็นที่สองของเขาเนาะแบบคิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไปพลังงานนะคะเราบอกแล้วนะว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเขามีตัวหลักอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วคุณไม่รู้หรือเปล่า คุณไปดูดีๆนะคะ เพราะเราบอกแล้วชีวิตเขาไม่ขาดอะไร คำว่าไม่ขาดอะไรคือมีทุกอย่างแม้กระทั่งคนรัก คู่รัก คู่ครอง บางคนอาจจะมีลูกแล้วด้วยซ้ำไป และอาจจะมีเพิ่มด้วยซ้ำ มันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขานะคะ กองเนี้ยเนาะ เป็นได้แค่ที่สองนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่เขาไม่รักนะแต่ก็คือต้องเป็นคนในความลับต้องแอบแอบอะ เปิดเผยไม่ได้นะคะ คุณจะทุกข์เลยเนี่ยคบกับคนเนี้ยเพราะอะไรเพราะความรักที่มันไม่ได้มีแค่สองคนแล้วคุณยังต้องเป็นคนในความลับมันอึดอัด ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็แล้วแต่ นะคะ แต่เขาก็ต้องรัก อีกคนหนึ่งที่เปิดเผยมากกว่าอยู่แล้วเพราะอะไร เพราะว่าคุณรู้ไหมว่าเขามีอีกคนสมมติคุณรู้นะแต่เขาทำให้คุณทุกข์ได้อะ แต่อีกคนนึงไม่รู้เพราะอะไรเพราะว่าเขาให้ความสำคัญมากกว่า เขากลัวคนนั้นจะทุกข์กลัวอีกคนนึงจะเสียใจ แต่เขาทำให้คุณเสียใจได้อะ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะให้รักตัวเองให้มากๆมองคนให้ออกนะคะ เพราะอะไรเพราะเราทุกวันนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเนี่ยกระวนกระวายใจนะคะ อยู่เขาเรียกว่า ใจคุณมันไม่นิ่งเลยอะ เครียดไปหมดหงุดหงิดไปหมดทำอะไรก็ไม่มีความสุข ความรักนะคะมันจะต้องทำให้เรามีความสุขถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นมันไม่ได้เรียกความรักแล้วค่ะมันอาจจะเป็นแค่ความหลงชั่ววูบก็ได้ คุณลองไปไตร่ตรองให้ดีๆนะคะเราเป็นกำลังใจให้คุณเนาะเพราะว่าถ้าคุณทำได้นะไม่เกิน6เดือนเดี๋ยวคุณก็จะผ่าน สถานการณ์นี้ไปได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยใครก็ช่วยคุณไม่ได้นะคะมีตัวคุณแค่นั้นแหละที่คุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้นะคะมันเป็นได้แค่คนในความลับมันไปไม่ถึงฝั่งฝันไปไม่ถึงคำว่าครอบครัวนะคะกองเนี้ย เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ กองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่2นะคะกับหัวข้อคุณกับเขาจะมีอนาคตร่วมกันแค่ไหนนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนวันนี้3ใบดูไป guideline เนาะถ้าดีก็รับไว้ถ้าไม่ดีเราก็จะได้ดูเขานานๆนะคะจะได้แบบ หักห้ามใจตัวเองไว้ก่อนนะคะดูดีๆประมาณนั้นเนาะมาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ The Star นะคะ The Magician แล้วก็ The Emperor นะคะพลังงานของคุณนะคะมีคนเกิดราศีกุมวันพุธแล้วก็คนเกิดราศีเมษคนเกิดวันที่17วันที่1วันที่4ได้นะคะพลังงานของคุณคุณเป็นคนฉลาดสุดๆไพ่ใหญ่3ใบ ไม่มีเสียสักใบ ดวงคุณนี่เป็นดวงใหญ่นะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จคุณคิดการใหญ่ได้กองเนี้ยเป็นเจ้าของกิจการได้เลยนะใหญ่โตเลยทีเดียวนะเจ้าของโรงงานนะเจ้าของบริษัทข้ามชาติอย่างนี้ได้เลยนะดวงของคุณเป็นได้เลยนะคะมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยถ้าเป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงแถวหน้าเลยนะถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่แบบ เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะเป็นคุณพ่อที่น่ารักนะคะเป็นลูกชายที่น่ารักที่แบบดูแลได้ทั้งบ้านเลยนะคะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะคะเป็นคนใจคอกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเนาะเป็นคนที่ ริเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วประสบความสำเร็จแทบจะทุกเรื่องเลยทีเดียวนะไม่ค่อยมีพลาดเป็นคนมองคนที่ไม่พลาดเลยแล้วมองธุรกิจไม่ค่อยมีพลาด เก่งนะคะคุณเป็นคนที่จะนำหน้าคู่แข่ง1ก้าวเสมอ คนอย่างคุณน่ะวางแผนได้เป็นอย่างดีนะคะพลิกแพลงสถานการณ์เก่งฉลาดสุดๆแต่ไม่ชอบโอ้อวด เป็นคนฉลาดแต่ว่าไม่ใช่คนโอ้อวด เป็นคนที่ลักษณะแบบคมในฝักนะคะเป็นคนเย่อหยิ่งนะออกจะแนวแบบเย่อหยิ่งมีเกียรติมีศักดิ์ศรีคุณเป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีมันค้ำคอเลยนะ จะให้ไปเป็นที่สองรองใครเป็นไปไม่ได้เลยนะกองเนี้ย ต้องเป็นที่หนึ่งและเป็นโอลิวันอย่างเดียวยังไงก็ไม่ยอมนะคะเรื่องรักสามเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเลยไม่ชอบ ประมาณนั้นนะคะเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะคะเป็นคนในฝันของใครหลายๆคนนะบางคนก็จะเป็นแบบ เป็นดาราได้เลยนะบางคนนะ ดวงของคุณนะ ถ้าเป็นดาราก็ดังเลยเป็นดาราใหญ่เลยดังเลยอะระดับแบบซูเปอร์สตาร์หรือว่าเป็นที่แบบ มีคนชื่นชอบเยอะอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นคนอย่างรู้นะคะเป็นคนที่แบบเล่นแร่แปรธาตุก็เก่ง คุณเป็นคนที่ จะมีใครมาหลอกคุณเนี่ยยากมาก นอกจากคุณเต็มใจให้หลอก <laughs> กองเนี้ย ถ้าจะพลาดท่าเสียทีใครนี่ไม่มีทางอ่ะคนอย่างคุณนะนอกจากว่าเต็มใจให้เขาหลอก รู้เขาหลอก แต่ก็เต็มใจให้เขาหลอกกองเนี้ย <laughs> ดูเนาะ ทำไมอะชอบเขาเหรอ <laughs> เนาะนิดนึงนะคะ มาดูกัน คุณกับเขาจะมีอนาคตร่วมกันแค่ไหน มาดูพลังงานของเขาคนนั้นก่อน 5 ใบวันนี้นะคะ The Sun เด็กถือดาบ สองไม้ คิงถือดาบ 10 เหรียญ คนคนนี้นะคะ เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองสุดๆ นิสัยเหมือนเด็กเลยอะ่ะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ นิสัยแบบถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็นิสัยเด็ก หรืออาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะ เป็นคนที่ ทำอะไรก็ต้องมีผู้ช่วยนะ มี buddy มีผู้ช่วยนะ หรืออาจจะลักษณะแบบถ้าเปิดบริษัทก็จะต้องเป็นบริษัทที่มีหุ้นส่วน 50-50 เลยนะกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย คนเดียวไม่ค่อยรอดคนเนี้ย แต่ไม่ใช่ว่าเขาแบบเป็นคนไม่ดีอะไรนะ แต่ด้วยความที่เขาเหมือนเด็กอะ่ะเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาต้องมีคนช่วยคิดด้วยนะคะ ต้องมีคนช่วยมีคนสนับสนุนนะ เป็นคนโดดเด่นนะ เป็นคนนิสัยแบบเหมือนเด็กเลยทีเดียวสดใสร่าเริงนะคะ คนคนนี้ไม่น่านิ่งอะ่ะ ดู alert ไหมดูเหมือนเด็กไง เป็นคนที่ ขี้ระแวงพอสมควรนะคะ จู้จี้จุกจิกขี้บ่นเรื่องมากนะ ระเบียบจัดไม่ใช่อะไรก็ได้นะ เป็นคนดูแบบรักเกียรติรักศักดิ์ศรีดูหยิ่งๆนะคะ ดูแบบ คนเอาแต่ใจตัวเองไม่รู้จะพูดยังไง แต่คนคนนี้นะมีบ้านมีรถมีที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ได้ลำบากเรื่องเงินเนาะ ก็อย่างน้อยก็ไม่มาเป็นภาระคุณแต่อาจจะเป็นภาระในเรื่องของความคิด เรื่องของการทำงานคุณอาจจะต้องช่วยเขาแค่นั้นเอง แต่เรื่องเงินนี่ไม่น่ามามีปัญหากับคุณหรอก เพราะว่าเขาก็มีของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ลำบากอะไร คนคนนี้นะ เกิดมาชีวิตนี่ดวงดีมากๆเลย เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้ลำบากอะไร หรือไม่อย่างนั้นต่อให้ไม่ใช่ครอบครัวที่ร่ำรวยนะคะเขาก็เกิดมาแบบสุขสบาย มันไม่ค่อยลำบากสักเท่าไหร่ไอ้คนเนี้ย เนาะน่าจะเคยมีแผลเป็นนะคนเนี้ย ถ้าไม่บนหน้าก็บนหัวสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะไพ่ดาบมาสองใบเลย แล้วก็มีไพ่เด็กแบบนี้ด้วย น่าจะแบบตั้งแต่เด็กแล้ว น่าจะเคยมีอะแผลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ น่าจะซนอะเพราะเขาไม่นิ่งอะคนเนี้ย <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะ มาดูกันนะ คุณกับเขาจะมีอนาคตร่วมกันแค่ไหน หนึ่งเหรียญ เจ็ดไม้ Hierophant The Emperor The Lover จะมีอนาคตร่วมกันแค่ไหนนะคะ คนคนนี้เหรอ กับคนคนนี้นะคะ ไปได้ไกลอยู่ละค่ะ น่าจะไปถึงคำว่าครอบครัวได้ แต่มันมีอยู่คนนึงเหมือนจะเจ้าชู้ไปสักหน่อยนึงนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามหน่อย แต่ก็จะเคลียร์กันได้อยู่นะคะ ประมาณนั้นแหละนะคะ คนคนนี้นะคะ คบกับเขาได้นะคะ เหมือนผู้ใหญ่ก็เห็นด้วยนะ ผู้ใหญ่ก็เห็นด้วยเนี่ย คุณกับเขาเจอกันปุ๊บอะเจอปุ๊บถูกใจปั๊บ มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเจอปุ๊บถูกใจปั๊บ เจอปุ๊บรักปั๊บเหมือนรักแรกพบเลยทีเดียว แต่ไพ่ใบนี้นะเขาบอกแค่ว่าอย่ารีบนะคะ เพราะว่าให้ไปดูก่อนว่าเขาน่ะมีใครอยู่แล้วหรือยัง แต่โอกาสนะคะที่จะเป็นคุณสูงมาก เพราะอะไร เพราะว่าผู้ใหญ่เห็นด้วย ผู้ใหญ่เขาสนับสนุนนะระหว่างคุณกับเขาอะใครจะไม่สนับสนุนล่ะคนอย่างคุณนะทั้งเก่งทั้งฉลาด มีภาวะความเป็นผู้นำสูง ดูแบบจะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่ของหลานเขาได้น่ะ นึกออกไหมคุณพ่อคุณแม่ที่ดีของหลานเขาได้เขาก็อยากได้สิผู้ใหญ่อะ เขาก็อยากได้คุณนะผู้ใหญ่เขาอะ <laughs> แต่ก็อยู่ที่ลูกเขาด้วยแล้วกันเนาะว่าจะยังไง นะคะ ไปถึงได้นะคะ แต่ว่าจะต้องไม่รีบ เพราะเท่าที่เราดูอ่ะเขามีทางสองทางให้เลือกการตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียว แสดงว่าเขาจะต้องมีใครอยู่แล้ว คุณอาจจะมาทีหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่มาทีหลังดังกว่านะมาแรงแซงทางโค้ง ค่อยๆค่อยๆดูไปไม่ต้องรีบ ถ้าคุณไม่รีบนี่มีแสงสว่างปลายอุโมงค์นะคะ มีทางสองทางให้เลือกตอนนี้แล้วคุณมาทีหลังไง เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วที่แบบไม่ได้เป็นครอบครัวก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบคบกันอยู่ ลักษณะแบบมีตัวหลักก็ได้ หรือมีคนที่คบอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ไปถึงคำว่าครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าโสดสนิทเลยไม่น่าใช่คนนี้เท่าที่เราดูอะแต่เท่าที่เราดูนะเขาก็รักคุณนะ ทั้งรักทั้งหลงเลยทีเดียวนะคะ คิดจะมั่นคง ก็ดูสิ ผู้ใหญ่เขาเห็นด้วย แสดงว่าผู้ใหญ่เขาก็รู้เรื่องของคุณนะ ประมาณนั้นแหละนะคะ ก็อยู่ที่คุณว่าจะยังไงเนาะ ว่าจะไปต่อกับคนนี้หรือเปล่า แต่ถ้าไปต่อนะคะ ก็อย่ารีบ ค่อยๆคบไป ค่อยๆดูไป เพราะว่าเขามีอยู่แล้วอะมีอยู่แล้วคนนี้ไม่ได้คบคุณคนเดียวหรอก แล้วคุณก็มาทีหลังด้วยเท่าที่เราดูทรงแล้วน่าจะมาทีหลัง แต่ว่าภาษีคุณดีหน่อย ผู้ใหญ่เขาชอบ <laughs> กองนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่3นะคะกับหัวข้อคุณกับเขาจะมีอนาคตร่วมกันแค่ไหนนะคะมาลุ้นกันเนาะ มาดูพลังงานของคุณก่อนวันนี้3ใบนะคะ ใบแรกเด็กถือไม้ใบที่2 5ถ้วยใบที่3 7เหรียญนะคะพลังงานของคุณมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็คนเกิดธาตุดินพฤษภกันมังกรวันที่5วันที่7ได้นะคะพลังงานของคุณนะคะคุณเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย สมัยตอนเป็นเด็กนี่ต้องเรียนเก่งแน่เลยกองเนี้ยนะคะ น่าจะเรียนเก่งบางคนอาจจะได้ไปเรียนต่างถิ่นต่างที่แดนไกลนะไกลบ้านหรืออาจจะต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องงานกับเงินแต่ความรักไม่ดีเลย มีความรักครั้งใดบาดเจ็บสาหัสทุกครั้งไปนะทุกวันนี้นะคะยังนึกถึงแล้วก็ยังเจ็บปวดหัวใจนะและช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะนึกถึงแต่เรื่องร้ายๆนึกถึงแต่เรื่องที่มีคนทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือว่าโดนทรยศหักหลัง จากคนที่ไว้ใจหรืออะไรก็แล้วแต่ นะเรื่อง toxic ที่คุณเคยเจอมาทำให้คุณกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเครียดช่วงนี้นะกับเรื่องเก่าๆเนาะนึกถึงทีไรนะมันเหมือนเอามีดมากรีดหัวใจเลยทีเดียวเลือดไหลซิบๆเลยเนาะกองเนี้ย <laughs> นะอย่าไปคิดมากนะคะเขาอาจจะไม่ใช่คู่เราแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวถ้าเราไปเจอคู่ของเรามันก็จะดีเองแต่ดวงของคุณนะความรักไม่ดีแต่งานกับเงินมันดีนะคุณจะมีเงินเก็บนะกองนี้นะคะ จะมีเงินเก็บแล้วก็กองนี้นะให้เริ่มอะไรจากเล็กๆก่อนคุณจะประสบความสำเร็จอย่ายิ่งใหญ่ไฟกระพริบเพราะฉะนั้นเรื่องความรักก็เหมือนกัน คุณจะต้องเริ่มอะไรจากเล็กๆก่อนอาจจะเป็นการคุยกันพัฒนาไปจนแบบจากเป็นเพื่อนและอาจจะไปเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่มาเร็วมาแรงไม่ได้ดวงของคุณเป็นอย่างนั้นไม่ได้มันจะไม่ประสบความสำเร็จมันต้องเริ่มจากอะไรอะไรเล็กๆนะคะเหมือนบันไดอ่ะก้าวขึ้นตั้งแต่แบบทีละก้าวทีละก้าวช้าๆไม่ใช่วิ่งขึ้นนะคะคุณต้องเดินขึ้นค่ะค่อยๆเดินด้วยนะแล้วมันจะประสบความสำเร็จ ดูท่าทางคุณอาจจะใจร้อนก็ได้ในเรื่องความรักอะคุณก็เลยไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ เพราะดวงของคุณมันไวไม่ได้มันต้องช้าๆนะคะอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรเนาะเพราะงานเงินดีมีแค่ความรักที่ไม่ดี สุขภาพก็โอเคอยู่นะมีแค่เรื่อง คิดเยอะคิดมากนะคิดถึงเรื่องความหลังที่มันแย่ๆของคุณแค่นั้นเองอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะคะมาดูกันคุณกับเขาจะมีอนาคตร่วมกันแค่ไหนมาดูเขาก่อน5ใบนะคะ The Devil 6เหรียญ9ไม้ The Empress สองดาบ คนคนนี้นะคะไม่โสด ต้องมีใครอยู่แล้วแน่เลยดวงของเขานะถ้าเป็นผู้ชายก็นารีอุปถัมภ์นะ ไม่โสดนะคะ ไม่รู้ว่าคบใครแบบลับๆด้วยหรือเปล่า หรืออาจจะมีกิ๊กมีชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาไปอยู่ในวังวนของรักสามเศร้าอ่ะ คนคนนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนโสดด้วยคุณไปดูดีๆนะว่าเขาโสดหรือเปล่าคนคนนี้ไม่โสดนะคะเป็นคนคิดเยอะคิดมากเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆนะคะไว้ใจไม่ค่อยได้ เป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบ เชื่อไม่ได้อ่ะคนนี้ขอโทษจริงๆบางทีแบบ อะไรที่เขาพูดกับคุณเนี่ยคุณก็ต้องหารสองหารสามด้วยนะ อย่าไปเชื่อเขาหมด เป็นคนเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆมากๆเลยอ่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบ เหลี่ยมจัดไม่โสดด้วย กลัวแต่ว่าเขาจะมีคนอุปถัมภ์มาสิ ผู้อุปถัมภ์ที่แบบ ไม่โสดด้วยนะอะไรประมาณนั้นเป็นคนที่ระแวงนะเป็นคนที่ระแวงเป็นคนที่แบบ เครียดง่ายนะคะแล้วเป็นคนที่ ใช้เงินเกินตัวด้วยคนคนนี้ เป็นคนที่แบบ ติดหรูไหมบางคนอาจจะติดหรูก็ได้นะหรือว่าอาจจะติดแบบพวกแบรนด์เนมพวก อย่างเงี้ยที่มันแพงๆอ่ะ ไอคนเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเราดูแล้วเขาประมาณนั้นแล้วเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อะไรอ่ะช่วงนี้เขาเบื่อเซ็งๆอ่ะเขาเบื่อหน่ายเซ็งอะไรประมาณเนี้ย เงินก็เข้ามือซ้ายก็ออกมือขวาเลยทีเดียว ใช้เงินก็เปลืองเนาะคนเนี้ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะพลังงานประมาณนั้นแหละระวังหน่อยก็ดีนะคะพลังงานไม่ดีเท่าไหร่มาดูกันคุณกับเขาจะมีอนาคตร่วมกันแค่ไหน มาดูกันนะคะ สี่ไม้ หก ถ้วย สองถ้วย The Star The World อนาคตร่วมกันแค่ไหนกองนี้เขารักคุณนะเนี่ย แสดงว่าคนคนนี้อ่ะมีใครอยู่แต่ไม่เปิดเผยอาจจะเป็นแบบ ตัวหลักหรืออาจจะไปเป็นกิ๊กคนอื่นเขา ขอโทษจริงๆพลังงานมาออกมาแบบนั้นอ่ะ มันออกมาแบบนั้นจริงๆนะคะแต่ถ้าคุณจะคบกับคนนี้แต่กับคุณเขาโอเคนะ เขาคิดจริงจังแต่อยู่ที่คุณว่าคุณจะยังไงกับคนคนนี้ กับคุณเขาจริงจังนะคะแต่ว่ามีทางสองทางให้เลือกการตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะเขาชอบคุณ เขารู้สึกแบบ คุณเป็นคนในฝันของเขาอะเป็นคนที่เขาตามหามานาน เป็นคนที่เขาแบบรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่เป็นแฟนที่ดีของเขาได้เป็นคู่ครองของเขาได้ถึงแม้ว่า เขาจะเคยผ่านอะไรมาก็แล้วแต่แต่คนคนนี้ไม่โสดแน่นอนค่ะ ถ้าไม่ไปมีกิ๊กมีชู้นะคะหรือมีหลายคนก็คือไปเป็นกิ๊กเป็นชู้เขาอีกทีนึงแล้วมีคนอุปถัมภ์ลักษณะแบบประมาณนั้นอะลักษณะดวงของเขาแบบดวง มีคนอุปถัมภ์อะขอโทษจริงๆมันเป็นแบบนั้นอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นสถานะของเขาก็อาจจะยังโสดอยู่ เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดเผยกับคนที่เขาคบอยู่ตอนเนี้ย มันก็ไม่ได้เปิดเผยมันก็ไม่ได้มีอะไรชัดเจนเลย เท่าที่เราดูถ้าเป็นการดูไพ่ส่วนตัวนะไปเป็นกิ๊กคนอื่นเขา ลักษณะแบบ มีนารีอุปถัมภ์หรือว่ามีผู้ใหญ่ผู้ชายอุปถัมภ์หรือผู้ชายอุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ยลักษณะมันจะเป็นประมาณนั้นนะคนคนนี้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเขามีรักเขาเรียกว่าอะไรเอาตัวเองเขาไปอยู่ในวังวนรักสามเศร้าแน่นอนนะคะ คุณดูดีๆนะ ไพ่บอกให้คุณแบบไม่ต้องรีบนะคะใช้เวลามากๆกับคนนี้เนาะ ก็โอเคนะ สำหรับคุณเนี่ยเขาคิดจะจริงจังนะคะไปถึงคำว่าครอบครัวไปถึงคำว่าแต่งงานได้เลย แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสนะคะกับเรื่องความหลังของเขา เนาะ ก็คือจะพูดยังไงดีอะถ้ามองแบบนี้สถานะของเขาก็คือโสดไง อันนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ที่ว่าเขาอาจจะมีคนอุปถัมภ์อยู่หรืออะไรสักอย่างนะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะคะแต่เขาดีกับคุณจริงๆอันเนี้ย แต่บางอย่างที่เขาพูดออกไปนะก็อาจจะมีแบบเขาเรียกว่า พูดเรื่องไม่จริงนะ เพื่อที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น <laughs> คือไม่อยากทำให้คุณเครียดไงเขาก็รู้อยู่ว่าคุณเป็นคนคิดเยอะคิดมาก ถ้าพูดความจริงออกไปอ่ะคุณจะเครียดไหมคุณก็เครียดเขาก็คงไม่อยากเสียคุณไปละมั้งถ้าเขาพูดในเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่คุณรับไม่ได้ ประมาณนั้นแหละนะคะ บางครั้งเนาะก็ต้องให้เขาไปเคลียร์ตัวเองนะคะต้องให้เขาไปจัดการตัวของเขาเองแต่ตอนนี้เขายังเคลียร์ไม่ได้นะ ก็ยังต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นอยู่ยังหาลู่ทางหาช่องทางยังไม่ได้นะคะกับคุณนี่ก็อยากจะคบนะคะก็อยากจะจริงจัง ประมาณนั้นแหละนะคะดูเห็นแก่ตัวไปสักหน่อยเนาะยังไม่เคลียร์ตัวเองเลยแต่จะมาจริงจังกับเราอย่างเงี้ยหรอ <laughs> นะก็อยู่ที่คุณนะคะว่าจะยังไงแต่อนาคตคุณกับเขาอะไปถึงคำว่าครอบครัวได้นะคะ จะได้รักกันเนาะจะได้คบกันไปจนถึงคำว่าครอบครัวจดทะเบียนสมรสแต่งงานหรืออาจจะมีลูกด้วยกันด้วยเลยด้วยซ้ำไป ก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะยังไงกับคนนี้ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้มองอดีตของเขานะคะไม่ได้มองอดีตมองแค่ปัจจุบันนะคะอยู่กับปัจจุบันแล้วมองไปถึงอนาคต ก็คบกันได้อยู่ แต่ถ้าคุณซีเรียสกับ เขาเรียกว่าอะไร อดีตของเขา ก็จะเหนื่อยหน่อย ต้องถามตัวเองเลยค่ะ ว่าคุณรับได้หรือเปล่า กองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ